สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการหาหมอที่เดนมาร์กนะคะว่ามันหาหมอฟรีจริงไหม แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะคะเรามาอัดคลิปนี้นะคะเพราะว่าอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์การแบบหาหมอที่เดนมาร์กนะคะเผื่อว่าใครที่กำลังจะย้ายมาเดนมาร์กนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะย้ายมาดีไหมเอ้ยย้ายมาดีกว่าหาหมอฟรีนะคะแต่ฟังให้จบนะคะหาหมอฟรีแต่ว่าค่าใช้อื่นๆค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเราจ่ายเองนะคะค่านู่นค่านี้ค่านั่นจ่ายเองนะคะแล้วก็จ่ายเท่าไหร่ยกตัวอย่างของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะแจ้งที่ท้ายคลิปนะคะว่าเดือนนี้เราป่วย2โรคเราจ่ายไปเท่าไหร่ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องของเรานะคะก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งเลยนะคะที่ไม่ได้มานั่งพูดแบบนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้คือ ดวงเราเหมือนแบบขึ้นแล้วก็ลงหนักมากนะคะก็ขอย้อนความนิดนึงนะก่อนจะไปหาเรื่องหมอเพราะว่ามันเชื่อมกันนะคะก็คือที่ผ่านมาเราป่วยบ่อยมากทุกคนแล้วก็ล่าสุดที่เราอัปเดตก็คือไปฝึกงานใช่ไหม แล้วก็ล่าสุดอีกล่าสุดนึงนะเราเป็นลมพิษแล้วก็เกิดมาเราไม่เคยเป็นเลยทุกคนแต่ว่า หมอบอกว่ามันหาสาเหตุไม่ได้แล้วเราไปหาหมออ่ะคือหมอให้แค่ ครีมทาแก้คันมานะคะ นี่แต่ว่าครีมอ่ะ เราเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องซื้อเองนะทุกคนเวลาไปหาหมออ่ะคือไปหาหมอฟรีแต่ว่าค่ายาค่าครีมทั้งหมดเราต้องเป็นคนออกเองเนาะก็ด้วยความที่ช่วงนี้เราไปหาหมอบ่อยเนาะแต่ว่า เริ่มที่จะมาวิเคราะห์มาคิดเกี่ยวกับเรื่องการหาหมอที่นี่แหละเพราะว่า เราไม่สบายบ่อยไปหาหมอบ่อยแต่คือหาหมอฟรีจริงนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะติดต่อหมอยากโทรไปจองเวลายากนะคะแล้วก็พอไปได้คิวไปแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอ <laughs> ไม่ค่อยเช็คอะไรให้หรือว่าหมอจะจ่ายยาที่แบบมันไม่แรงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันคลิปนี้นะคะก็อย่างที่บอกเราเป็นลมพิษประมาณ1เดือนที่ผ่านมานะเอ้าทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้ถ้าแสงมันแปลกๆขออภัยนะทุกคนอันนี้มันเป็นกล้องใหม่นะคะเรายังไม่ค่อยชินเนาะแต่ว่าโอเคมาคุยกันที่เนื้อหา ก็เราไปไม่สบายบ่อยใช่ไหมพอไปหาหมอหมอชอบที่จะแบบไม่ตรวจเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีความเหมือนเป็น culture shock อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไปไทยอย่างน้อยถ้าเราไปหาหมอหมอก็ต้องวัดความดันให้เราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หมอที่เดนมาร์กอะคือเขาไม่ทำอะไรเลยทุกคนหมายถึงว่าเราก็ไปนั่งรอคิวใช่ไหมแล้วพอเข้าไปเขาก็คุยกับเราเป็นอะไรมาไงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะชอบบอกว่าให้กลับไปบ้านไปสังเกตตัวเองหรือว่าให้ดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะๆนอนเยอะๆไม่เครียดอย่าเครียดอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าอาการป่วยของเรามันไม่หนักมันไม่กระทบถึงชีวิตเราอ่ะเราก็ไม่ถือนะหมายถึงว่าเราก็จะอยู่กับมันให้ได้นะคะแต่ว่าพออาการที่เราเป็นตอนเราเป็นลมพิษใช่ไหมคือมันหนักมากที่แบบตอนคืนเราหายใจไม่ออกแล้วก็ นอนไม่ได้ แล้ววันต่อมาเราต้องไปโรงเรียน แล้วคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องทำโปรเจกต์เพื่อที่จะเรียนจบอะแล้วมันกระทบชีวิตเราแหละ ถ้าเราไปโรงเรียนไม่ได้เราก็อาจจะเรียนไม่จบอะไรประมาณนี้นะ เราก็เลยหาทางอะไรอย่างเงี้ย คือโชคดีที่สามีเรามีประกัน เราก็เลยโทรหาหมอที่เป็นหมอประกัน โอเค ก็คือสำหรับหมอฟรีเราก็คือหมดหนทางใช่ไหม เราก็เลยโทรหาหมอประกัน หมอประกันก็คือเป็นหมอที่แบบเหมือนเราซื้อประกันเรามีเครดิตที่จะโทรหาหมอส่วนตัว เขาเรียกว่าอะไรหมอที่แบบวิดีโอคอลได้โทรศัพท์ได้คือหมอส่วนตัวของเราเลย แต่คือมันเป็นของสามีเรา แล้วเราเป็นภรรยาแล้วเราก็มีสิทธิ์ได้ใช้ด้วยนะคะ โชคดีไปที่หมอคนนั้นอ่ะเขาสั่งยาให้เราเป็นยาแก้แพ้ที่แบบแรงมากๆนะคะ ปกติเรากินแค่10 มก.แต่หมอคนเนี้ยที่เราโทรไปอ่ะที่เราทนไม่ไหวเราร้องไห้แบบว่าฉันทนไม่ไหวคือมันคันจนไม่ได้นอนแล้วมันก็ร้อนวูบวาบทั้งตัวอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยแกแล้วมันก็จิตตกแล้วฉันก็เครียดใช่ไหม โทรหาหมอคนนี้นะคะที่เป็นหมอประกันซึ่งคิดดูถ้าใครที่ไม่มีประกันอ่ะมันก็จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนั้นไปหรอ โอ้ยปวดหัวมากเรื่องหมอก็เราก็โทรหาหมอประกันหมอประกันสั่งยาให้เราเราก็ต้องปั่นจักรยานไปซื้อยานะทุกคนก็คือที่นี่หาหมอฟรีก็จริงแต่ว่าพวกค่ายาต่างๆอ่ะคือเราต้องจ่ายเองนะคะซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคือค่ายาที่เนี่ยมันก็แพงอย่างเช่นเดือนนี้นะเราเป็น2อย่างก็คือเป็นลมพิษแล้วเราก็เกิดอุบัติเหตุนะคะก็ไปหาหมอฟรีแล้วก็ฉีดยาบาดทะยักฟรีนะคะแต่ว่า พอเราต้องไปซื้อพวกพลาสเตอร์อะไรเงี้ยมันก็ราคาแรงนะพลาสเตอร์แล้วคือที่วัดไข้อะไรเงี้ยคือเราต้องมีติดบ้านเลยเพราะว่าหมอที่นี่เขาจะ โทรคุยเอาก่อนแล้วเขาก็จะถามเราแบบมีไข้กี่องศาอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ไม่ได้เรื่องอะไร <laughs> เราไม่สามารถพูดได้แค่ว่าฉันตัวร้อน <laughs> คือเราต้องรู้ด้วยว่าเราตัวร้อนกี่องศานะคะไม่งั้นเดี๋ยวหมอจะโมโห <laughs> นี่เราก็เลยซื้อที่วัดไข้มาอะไรเงี้ยพวกของพวกเนี้ย เอา พวกครีมแก้คันครีมอะไรเงี้ยที่เราซื้อ แค่ป่วยเดือนนี้นะทุกคนยอดทั้งหมดอะประมาณเราครั้งแรกที่เป็นลมพิษเราจ่ายไปประมาณ800โครนเหมือนกันนะคะก็ประมาณ 4,000 บาทแล้วก็รอบเนี้ยที่เราหกล้มนะเรา ก็ซื้อพวกที่วัดไข้อะไรเงี้ยเพื่อดูว่าแบบ เรามีไข้ไหมถ้ามีไข้เราต้องติดต่อฉุกเฉินด่วนเพราะว่าเผื่อเราติดเชื้อ แล้วก็พวกพลาสเตอร์เขาก็ไม่ได้มีให้นะคะเราก็ไปซื้อเองอะไรเงี้ยก็ที่ซื้อมาพอจ่ายเงินอะตกใจมาก800กว่าโครนนะคะรวมแล้วก็คือเดือนนี้เราป่วย2โรคโรคลมพิษกับโรค หกล้มอุบัติเหตุนะเราจ่ายไป 8,000 โครนเอ้ยไม่ใช่ ขอโทษ800คูณ2ก็คือ 1,600 โครนนะคะก็ประมาณ 4,000 บาทได้ประมาณนั้นไหม ใน 8,000 บาท ใช่นะคะทุกคนเป็นทั้งหมด 8,000 บาท แล้วเราก็เริ่มมาคิดแล้วว่า เอ๊ะ ที่เดนมาร์กหาหมอฟรี แต่แม่งราคาค่าพาสเตอร์ค่าอะไรอย่างเงี้ย มันพอๆกับไทยเลยที่เราไปหาหมอ อันนี้ก็คือพูดจากประสบการณ์ของเราที่จะอยู่ครบเดนมาร์กครบ 4 ปีนะ ก็รู้สึกว่าการจะไปหาหมอคือเราต้องง้อหมอมากๆ อันนี้คือของที่เดนมาร์กนะทุกคน คือเราต้องโทรไปแล้วแบบขอร้องให้เขาจองคิวให้ หรือว่าตอนนี้มันมีแอปนะทุกคนสามารถเข้าไปที่โหลดแอปนี้มาได้ชื่อแอปมินเลนะคะ แต่ในแอปก็คือจะ จองได้ไม่หมดอ่ะ มันจะจองได้แบบว่าฉีดวัคซีนลูกหรืออะไรที่มันมีหัวข้อที่เป็นหลักๆ แต่ว่าหัวข้อที่ป่วยอ่ะมันก็เลือกไม่ได้ว่าแบบ ฉันต้องจองคิวอะไรหรออะไรเงี้ย เราก็เลยต้องโทรไปนะคะ ต้องโทรไปว่าจองคิวให้ฉันหน่อยนะอะไรเงี้ย อย่างเดี๋ยวเราจะไปตัดไหมใช่ไหม เมื่อวานเราก็ต้องโทรไปจองคิวว่าฉันจะต้องไปตัดไหม แล้วคิดดูถ้าเราไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้โทร ก็คือเรารู้สึกว่าการหาหมอที่นี่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ เอาตรงๆก็คือเราคิดถึงการหาหมอที่ไทยมากที่แบบพอไม่สบายเราไปคลินิก ตรวจหมอให้ยาเราจ่ายเงินก็คือ ไม่สบายวันนี้ก็คือหาหมอได้วันนี้เลย แต่ว่าถ้าไม่สบายที่ต่างประเทศที่เดนมาร์กเนี่ยต้องโทรไปจองก่อน แล้วอุ๊ยป่วยวันอาทิตย์ ป่วยวันเสาร์โทรจองไม่ได้ ต้องรอจนถึงวันจันทร์ โทรไปวันจันทร์เอ้ยไม่มีคิวต้องไปอาทิตย์หน้า แล้วคือกว่าจะถึงอาทิตย์หน้าคือเราหายป่วยแล้ว แล้วเราก็ต้องทนทุกข์ทรมานจนกว่าตัวเองจะหายอะไรเงี้ย ส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบคอนเซปต์ตรงนี้ เพราะว่า เรามาจากอีกวัฒนธรรมหนึ่งอะเนาะที่เรารักษาอีกแบบนึง แล้วพอเรามาตอนโตอะมันเหมือนหักดิบ มันเหมือนแบบเราเปลี่ยนพฤติกรรมเราไปเลยที่แบบจากที่เราต้องกินยาเพื่อที่จะหาย กลายเป็นว่าร่างกายเราต้องมาสู้กับโรคเพื่อที่จะหาย ซึ่งร่างกายเรามันสู้หนักมากอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตอนที่เราป่วยเป็นลมพิษใช่ไหม เขาบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้ เราก็เลยบอกว่าขอให้หมอตรวจให้หน่อยได้ไหมว่าเราแพ้อะไร เราจะได้รู้สาเหตุ หมอก็คือปฏิเสธบอกว่าไม่ตรวจให้ เพราะว่ายูต้องไปสังเกตตัวเองว่ามีอะไรที่มันแปลกใหม่ มันมีอะไรที่แปลกใหม่ในห้องใบนี้ ในห้องนี้ ทำให้เราอ่อนแอ แล้วก็ทำให้เราป่วย เราก็คือต้องกลับมาสังเกตตัวเองนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน แล้วก็ ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่ที่แบบดูดฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็พยายามสุด ซึ่งมันก็ใช้เงินสุดนะคะ เราก็จ่ายเองหมดเลยค่าทุกอย่างที่เราซื้อเครื่องดูดฝุ่นอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่เราเป็นลมพิษใช่ไหม แล้วเราก็ตื่นนอนทุกคืนตอนเที่ยงคืนทุกคน เราก็เลยฟุ้งซ่านอยากหาสาเหตุว่าฉันเป็นอะไรฉันอยากหายอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากตรวจเลือด เพราะว่าได้ยินมาว่าตรวจเลือดสามารถหาสาเหตุได้ว่าแบบเราแพ้อะไร เราป่วยอะไร ค่า ระดับอะไรในร่างกายของเราข้างในมันเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยไปจองตรวจเลือดเองนะคะ ของเอกชน เพราะว่าหมอส่วนตัวเราเขาไม่ตรวจให้ใช่ไหม เราไปจองตรวจของเอกชน 1,500 บาท เป็นเงินไทย 7,500 ซึ่งไม่มีอะไรเลยทุกคนแค่ นี่เลือด เอาเลือดเราไปแล้วก็ไปตรวจนะคะ แต่ว่า ไม่ได้รู้โรคอะไรพิเศษแค่วัดระดับว่าวิตามิน B ค่าน้ำตาล ค่าเลือดฮีโมโกลบินของเรามันเป็นยังไง เราก็จ่ายเงินไปนะคะ 7,500 บาท เพื่อที่จะตรวจเลือดจึ๊กหนึ่งนะคะ แต่ข้อดีก็คือไปตรวจของเอกชนผลออกเร็วมากนะคะ ประมาณเย็นวันนั้นเลยนะคะ ผลมันจะ มาขึ้นที่มือถือนะคะ ก็คือใน ข้อมูลส่วนตัวของเราเรื่อง minsundhed.dk นะคะ ว่าแบบ เว็บไซต์ของรัฐบาลอะ ว่าผลเลือดเป็นยังไงนะคะ ก็คือเราได้รู้มาว่าวิตามินดีของเราต่ำมาก ก็คือเราไม่โดนแสงแดดนะคะ จนทำให้เราป่วย เราก็เลยเพิ่มโดส วิตามินกินอยู่แล้วนะคะ กินทุกวันวิตามินซีอะไรเงี้ยเรากินทุกวัน แต่หลังจากที่ตรวจเลือดนะคะ เราค้นพบว่าเราทานวิตามินดีไม่พอ เราโดนแสงแดดไม่พอนะคะ เราก็เลยเพิ่มโดสจากที่กิน 1 เม็ดกลายเป็นกิน 2 เม็ดนะคะ แต่การหาหมอฟรีในประเทศเดนมาร์กนะคะ ฟรีจริงไหมฟรีจริง แต่ค่าใช้อื่นๆอ่ะ อยู่ต้องจ่ายเองนะคะ เรายกตัวอย่างเคสเรานะว่า เดือนนี้เราป่วย2โรค <laughs> โรคลมพิษกับหกล้มนะคะ ก็ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปทั้งหมดแค่ค่าไม่สบายนะทุกคน ก็คือเราจ่ายค่าตรวจเลือดไป 1,500 โครนนะคะ แล้วก็ค่าซื้อพวกครีมแก้คันครีมต่างๆนะ800 โครนตอนเป็นลมพิษ แล้วก็ตอนที่หกล้มเนี่ยเราก็ซื้อยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็พวกพลาสเตอร์ต่างๆนะ เราก็จ่ายไปอีกประมาณ 800 โครนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ เดี๋ยวมาคิดเป็นเงินไทยกันก็ 8,000 บวก 7,500 ค่าไม่สบายของเดือนเราเดือนนี้ก็คือจ่ายไปแล้ว 15,000 นะคะ แพงมากเลยอะทุกคน หาหมอฟรีนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆแบบนี้เราต้องจ่ายเองนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน เหมือนมาบ่นแต่ว่ามาบอกเฉยๆว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะคะว่าถ้าย้ายมาเดนมาร์กแล้วหาหมอฟรีแต่ความจริงมันฟรีจริงนะคะ แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราต้องออกเอง พวกยาพลาสเตอร์ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อเองออกเองนะคะ ก็เดี๋ยววันที่ 15 พฤษภานี้นะคะ เราก็จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ ใครรอชมบ้านใหม่ก็คอมเมนต์มาได้นะ หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์การหาหมอที่เดนมาร์กที่แบบ ไม่ค่อยโอเคก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เราก็จะเรียนจบแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆทำโปรเจกต์แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็เตรียมสอบจบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปลายเดือนพฤษภาปลายเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็จะกลับไทยแล้ว เย้ กลับไทยปีนี้เรามีแผน มีแผนทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ จะไปตัดคลิปแล้วก็มาโพสต์ให้ทุกคนชมนั่นแหละ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
But now you hold me in the darkness, hold me till it hurts less. You tell me that I'm alright, show me where the light shines through.